สวัสดีตอนเลิกงานนะคะ วันนี้อากาศดีมาก แต่ฝนตกทุกวันค่ะ วันนี้ก็ฝนตกไปตอนเช้า ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว พาไปแวะช้อปปิ้ง อากาศดีจัง อากาศไม่ได้ดีแบบนี้เหมือนทุกวัน แบบนี้ทุกวันนะคะ ไม่เดินลงไปตรงนู้นนะคะ มีน้ำตกตรงนู้น อ้าว นกบิน นกบินตัดหน้าเราเฉยเลย แล้วหนึ่งจะเดินไปขึ้นรถทางนี้ แวะซื้อ sausage roll ให้คุณสา แป๊บหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้อากาศดี ทางกลับบ้าน วันนี้นั่งรถบัสได้นั่งข้างหน้านะคะ ฝนตกมาหลายวันเลย หนึ่งก็เลยไม่มีเวลาไปไหนเนาะ เลิกงานก็กลับบ้าน ดีๆ ดอกฟันสิงโตแล้วก็ ดอกเดซี่ก็เริ่มบานแล้วนะคะ เลิกงานก็แวะถ่ายดอกไม้ตามทาง มันสวยเนาะ ไม่รู้ดอกอะไรแต่เห็นแล้ว บางอันก็เป็นดอกหญ้านะ บางอันก็ไม่ใช่ดอกไม้ที่เขาปลูกนะคะ บางอันก็เป็นดอกหญ้า แต่มันก็สวย ฤดูที่สดชื่น แต่ว่าตอนเช้ายังหนาวอยู่เลยนะคะ ตอนเช้า 2 องศา 3 องศา 4 องศานะคะ ตอนเช้านี่หูเย็นเจี๊ยบ หูแข็งเลยตอนไปทำงาน เลิกงานก็เพลิดเพลินแบบนี้ละค่ะ ถ้าวันไหนฝนไม่ตกเนาะ ถ้าวันไหนฝนตกก็ต้องรีบกลับบ้าน ดูตอนเลิกงานท้องฟ้าสดใสขนาดไหน ท้องฟ้าสดใสมาก ดูท้องฟ้า แต่ว่าฝนตกนะคะ ฝนตกมา 4-5 วัน หนึ่งก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าแอปเปิลแคะไหม หนึ่งไม่แน่ใจ มันเป็นแอปเปิลลูกเล็กๆ หรือมันจะเป็นเชอร์รี่ <laughs> ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นเชอร์รี่ว่าลูกเล็กๆอ่ะ และตอนนี้กระดอกเขากำลังบานนะคะ สวยจัง นี่แหละเลิกงานก็ได้เพลิดเพลินแบบนี้นะคะ ถ้าฝนไม่ตก แต่ถ้าฝนตกเนาะ เราก็ต้องรีบกลับบ้าน เพราะว่ากลัวเปียก เดินเลาะไม่ได้ แล้วก็พาไปดูต้นนั้น จริงๆอ่ะ หนึ่งถ่ายซากุระไว้ค่อนข้างหลายต้นหลายที่นะคะ แต่เดี๋ยวหนึ่งเอามารวมๆกันให้ดูนะคะ หนึ่งไม่อยากแยกย่อยเนาะ <laughs> ก็ เอารวมๆไว้เพราะว่าแต่ละคลิปที่หนึ่งถ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ถ่ายยาวนะคะ สั้นๆ ต้นนี้หนึ่งก็ถ่ายทุกปี มีปีไหนบ้างที่หนึ่งไม่ถ่ายไม่มี ไม่มีปีไหนที่หนึ่งจะไม่ถ่ายต้นนี้นะคะ เพราะว่าเป็นทางกลับบ้านเราอะ มันเป็นทางกลับบ้านเรานะคะ เราก็เลยต้องถ่ายต้นมันสวยมากเลย ต้นเดียวนะคะ บ้านหลังนี้เขาจะมีอยู่หลังบ้านอีกหนึ่งต้นนะคะ ดูใกล้ๆ หนึ่งไม่ได้ไปยืนใกล้นะ แต่หนึ่งซูมเอา เดี๋ยวหนึ่งไปยืนใกล้ๆนิดนึง เนี่ยดอกฟูๆฟ่องๆอย่างเงี้ย มันสวย แล้วก็ที่หนึ่งถ่ายอีกที่หนึ่งก็คือไม่ได้เป็นดอกฟูๆฟ่องๆอย่างนี้นะคะ เป็นดอก ประมาณ2ชั้น3ชั้น แล้วก็อีกอันนึงก็2ชั้น3ชั้นเหมือนกัน แต่ว่าเป็นสีสดกับสีเข้มกับสี จางๆ คือเป็นชมพูหวานๆ ชมพูประมาณนี้นะคะ ชมพูประมาณนี้ แล้วก็ชมพูเข้มๆแบบนี้ มี2แบบ แล้วเดี๋ยวหนึ่งจะเอามารวมๆกันเป็นคลิปเดียวกันเนาะ ก็ตอนที่หนึ่งไปเดินน่ะ คุณสาเขาบอกว่า หนึ่งบอกหนึ่งอยากไปทางที่มันมีต้นซากุระ บอกว่าเลี้ยวขวาได้ไหม เขาถามทำไม บอกว่าหนึ่งบอกว่าหนึ่งอยากไปต้นซากุระ เขาบอกว่าก็แค่ต้นไม้สีชมพู <laughs> หนึ่งอยากจะเถียงว่า เออ ต้นไม้สีชมพูน่ะ เมื่อปีที่แล้วใครอ่ะให้ฉันถ่ายรูปน้องหมากับตัวเองให้กับใต้ต้นไม้สีชมพู ว่าจะเถียงอยู่แต่ก็ไม่อยากเถียงสรุปแล้วแกก็เดินนำหน้าแกก็เลี้ยวขวาไปให้เหมือนกัน ก็ไปถ่ายซากุระ ตรงนั้นมาก็ประมาณ 5-6 ต้น แต่หนึ่งก็ไม่ได้ถ่ายนานเนาะ เพราะว่าน้องหมาเขาเดินค่อนข้างเร็ว วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะคะ ก็เมาส์ไปถ่ายซากุระไป ลมอย่าพัด ลมอย่าพัด ลมพัดกำลังจะถ่ายรูป ถ้าลมมันพัดภาพมันก็จะไม่ค่อยนิ่งเนาะ สวยมากเลยท้องฟ้า น้องหมาเห่าไล่ แต่ว่าน้องหมาน่าจะอยู่อีกบ้านหนึ่ง ไม่ใช่บ้านที่มีต้นซากุระนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวหนึ่งเอารวมๆซากุระทุกต้นมาให้ดูทีเดียวเนาะ จะได้ไม่ต้องขยักขย่อนเอามาลงหลายคลิป ก็ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนวันนี้ ในที่อันสงบเงียบ ก็มีความสวยงามให้ชมอยู่นะคะ สวยไหมทุกคน ซากุระ สวยจังเลย ไม่มีคนถ่ายรูปให้ตอนเราเดินมุมนี้นะคะ สวยจังเลย
It's like it's going to fucking rain again.
สวยจังเลย ย้อนแสง ต้นซากุระสีต้นตรงนี้ยังไม่บานนะคะ ตรงนี้สีจะสดมาก น่าจะอีก 2-3 วันก็จะบานเต็มต้นแล้ว ต้นนั้นบานแล้วเล็กน้อยนะคะ น้องหมาวิ่งตัดหน้าก็เลยหันไปทางอื่น เดี๋ยวพาไปดู ใกล้ๆ นี่ไงบานแล้ว สวยมาก ถ้าบานเต็มต้นนี่จะสวยมากๆเลยนะคะ